คอร์สปลูกมันสำหรับมือใหม่ครบจบในคลิปนี้ การเตรียมดิน เตรียมก่อนจะเข้าเดือนมีนา อย่างน้อยๆ อย่างน้อยๆก็ 10 มื้อครับ ถ้าหลายกว่านั้นแฮ่งดี การเตรียมดิน ใส่อินทรีย์ อินทรีย์วัตถุ หรือว่าปุ๋ยคอกก็ได้ ใส่แล้วไถผานสามกลบไปเลย ใกล้ๆเดือนที่จะปลูกคือต้นเดือนมีนา ถ้าช่วงใกล้ๆเนี่ยมีฝนตกลงมา ให้เฮาไถหางซีค้นขึ้นอีกรอบนึง พอไถหางซีเสร็จปุ๊บ มันจะเข้าเดือนมีนาอีกบ่กี่มื้อ ฝนตกลงมาปุ๊บ ในรอบที่ 3 นี่คือสามารถยกร่องปลูกได้เลย เฮาตัดท่อนพันธุ์อยู่ที่ความยาวราวๆที่ 25 เซนครับ พอปลูกลึกประมาณ 10 เซนครับ แค่นั้นเอง ที่เทคนิคเฮ็ดให้หัวใหญ่นะครับ พอได้เสร็จปุ๊บ ปลูกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว การปลูกนี้จะปลูกมื้อใดให้ยกร่องมื้อนั้น เฮาอย่าไปให้รถยกร่อง ยกไว้แล้วอีก 2-3 มื้อไปปลูกบ่ได้นะครับ ดินแห้งเฮ็ดให้มันบ่เกิด ท่อนพันธุ์จะแห้งตายนะครับ ประมาณนี้ หลังจากที่เฮาปลูกไปแล้วนับไปประมาณ 20 มื้อ ต้นมันมันจะเกิด ทางบ้านผมภาคอีสานเขาจะเอิ้นว่ามันเกิดโคบ หมายถึงว่ามันเกิดพร้อมกันหมดแล้ว ทั่วป่าแล้ว ถ้าเกิดว่าต้นมันมันต้นใดที่มันบ่เกิด ให้เฮาไปปลูกซ่อม ถ้าเกิดว่าปลูกซ่อมรอบนี้บ่ทันก็ไปปลูกซ่อมรอบทำรุ่นมันนะครับ ทำรุ่นมัน 30 ถึง 60 มื้อ เฮาเอารถเข้าทำรุ่นมัน มันจะชะร่องข้างๆนะครับ ลงมาให้เหลือแต่สันคูร่องที่มีท่อนพันธุ์เฮาเสียบอยู่ การเฮ็ดแบบนี้เนี่ยมันจะกลบหญ้าร่องกลางลงไป เฮาจะบ่ได้กำจัดหญ้าตรงร่องกลางนะครับ เฮาจะกำจัดแต่ตรงคู พอไถชะร่องลงไปแล้ว เฮาก็ถากหญ้า ผู้ใดมียาดีก็ฉีดไปก็บ่ว่ากันนะครับ หลังจากที่เฮากำจัดหญ้าเรียบร้อยปุ๊บ เฮาจะใส่ปุ๋ย ปุ๋ยรอบแรกนี่ผมใส่ 21 74 นี่ 40 กิโล เฮาใส่ปุ๋ยตอนที่ดินชุ่ม มีความชุ่มชื้นนะครับ หรือว่าฝนตก เพราะว่าเฮาปลูกเดือนมีนา เฮาจะทำรุ่นมันเดือนเมษา เป็นหยังคือทำรุ่นมันตอนเดือนเมษา เดือนเมษาสิมีฝนลงมาครับ ช่วงสงกรานต์ สมมุติว่าเฮาคิดว่าเบิ่งพยากรณ์อากาศแล้วฝนสิตกอยู่ในเดือนเมษานี่อีกประมาณจักอาทิตย์หนึ่งนี่ คือฟ้าวทำรุ่นมันเลย กำจัดหญ้าเลย พอฝนตกมาปุ๊บในเดือนเมษานี่เฮาใส่ปุ๋ย ใส่ปุ๋ยแล้วเฮาเอารถไถนาเดินตาม หรือว่ารถไถใหญ่ก็ได้ครับ แล้วแต่สะดวก ผู้ใดมีแบบใดก็เฮ็ดแบบนั้น ไถกลบดินขึ้นมาไว้คือเก่า ขึ้นเทิงร่องคือเก่า แล้วมันจะกลบปุ๋ยเฮาไปนำ ก็เป็นการเสร็จสิ้นการทำรุ่นมันรอบแรกพร้อมกำจัดหญ้าใส่ปุ๋ย บัดนี้ให้เฮานับไปอีก 80 ถึง 90 มื้อ นับจากมื้อปลูกนะครับ นับจากมื้อปลูกไป 80 ถึง 90 มื้อ เฮาสิกำจัดหญ้ารอบสอง การกำจัดหญ้ารอบสองนี่ ให้เฮาสังเกตหญ้า หญ้าน้อยเกินไปกำจัดบ่ทันได้ เพราะว่ามันจะบ่จบบ่สิ้น มันก็จะมีเกิดบ่ทันได้พร้อมกันหมด กำจัดแก่เกินไปก็กำจัดยาก เสียแรงงานหลาย ให้เฮาสังเกตให้หญ้ามันเป็นแบบรุ่นหนุ่มสาวอะครับ เขาจังกำจัดยังตายเรียบหมดพอกำจัดหญ้าเสร็จปุ๊บ <coughs> บาดนี้มันสิเข้าเดือนประมาณราวเดือนพฤษภาหรือว่าเดือนกรกฎานี่ มันเฮามันสิสัตว์ใหญ่ไว้มันสิคุ้มหญ้าไปเลยบัดนี้ พอคุ้มหญ้าไปแล้วปุ๊บนับไปอีก จากมือปลูกไปจนฮอด5 เดือน ให้เฮาใส่ปุ๋ยรอบ2คือเอาหัวแล้วสูตรลงหัวแล้วใส่ปุ๋ยรอบ2ใส่ตอนมันมีอายุ4-5 เดือนนะครับอย่างช้านี่คือ6 เดือนใส่ตอนดินมีความชื้นนะครับปุ๋ยจะได้ละลายไว้
ในปุ๋ยนี่มีความชื้นนะครับห้ามใส่ตอนดินแห้งและอุณหภูมิอากาศสูงเพราะจะเฮ็ดให้ความชื้นในปุ๋ยของเฮานี่ระเหยหนีไปได้ครับ
ปุ๋ยรอบ2นะครับเน้นตัวท้ายแต่บ่ถิ่มตัวหน้าจะเห็นว่าปุ๋ยมีอยู่3รหัสผมสิอธิบายให้มือใหม่เข้าใจกันแบบง่ายๆรหัสตัวแรกนี่ให้ต้นให้ใบรหัสที่2นี่ให้รากรหัสที่3นี่เพิ่มผลผลิตนะครับให้หัวอธิบายแบบนี้ครับเขาใส่ปุ๋ยรอบ2ตอนมันอายุได้4-5 เดือน เขายังโตบ่เต็มที่นะครับตอนนี้ อายุการเก็บเกี่ยวมันสำปะหลังเริ่มต้นที่8 เดือนเป็นต้นไปนะครับเพราะฉะนั้น ตัวนาที่ผมว่าผมบ่ถิ่มนะให้เขาใส่หน่อยๆไว้แต่ว่าเขามาเน้นตัวท้ายนี่ครับให้ต้นให้ใบให้รากต้นสมบูรณ์ผลผลิตก็หลายครับใส่ปุ๋ยบ่ถือสูตรใส่หลายๆก็ได้ผลผลิตหน่อยใส่ปุ๋ยถือสูตรใส่หน่อยๆก็ได้ผลผลิตหลายครับ ผมใส่สูตรนี้แค่ไร่ละ20-25 กิโลแค่นั้นเองครับ
ควรเบิ่งพยากรณ์อากาศควบคู่ไปนำตอนพายุจะเข้านี่เฮาอย่าฟ้าวใส่ครับถ่ายพายุออกเฮาค่อยใส่เพราะว่าถ้าเฮาไปใส่ตอนพายุกำลังเข้านี่เฮาใส่ไปแล้วภายใน2มื้อนี่ปุ๋ยเฮาบ่ทันได้ละลายนี่น้ำสิพัดปุ๋ยเฮาหนีเด้ครับ
มาเบิ่งบัดนี้วิธีการใส่ปุ๋ยใส่แบบใดผมสิหว่านไปทีละ6คลองเลย นี่ แล้วแต่มันสิบ่เลี้ยวง่าย